เอาล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง phu playgame เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแจกตั้งค่าลากหัวตึงๆมั้ง นะ ตั้งค่านี้ก็จะหาเจอนะก็นานอยู่พอสมควรนะ ตั้งค่าก็ไม่ค่อยดีนะมันแล้วแต่คนนะว่าคนไหนจะเก่งหรือไม่เก่งมันอยู่ที่ความเก่งนะเนี่ย ตั้งค่านี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กว่าจะหาไม่ได้นะครับนานอยู่ ก็ขอโทษนะครับที่วันนี้ผมป่วยผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมเออก็ป่วยเนาะเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะ คลิปนี้อัด วันวันวันนี้แหละนะวันที่ลงนะ เนาะ ตั้งค่าเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับซองควงนะลองแล้วซองควงเข้าแทบจะทุกนัดเลยนะ เพื่อนผมลอง มันอยู่มันอยู่ที่คนด้วยนะว่าคนไหน ชินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เพิ่งมาปรับนะแต่มันเข้าจริงๆนะ อาจจะยิงออกบ้างนะอันนี้อันนี้ผม หามายากอยู่นะ มีสองตั้งค่านะถ้าอยากได้ตั้งค่าหนึ่งก็ จัดไปแต่อีกตั้งค่าหนึ่งจะไม่ค่อยดีนะ ถ้าทุกคนอยากได้ตั้งค่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าทุกคนอยากให้ผมแจกตั้งค่าแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับกดติดตามอ้อลืมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปจีบผู้ชายนะเหมือนเดิมนะปลอมตัวผู้หญิงถ้าคุณอยากให้ผม จีบผู้ชาย บอกได้ นะ ถ้าอยากให้ผมไปจีบผู้หญิงแทน บอกได้คอมเมนต์เม้นได้ ไม่ว่านะเว้นเม้นอะไรเลย อ่ะ ตั้งค่าที่ผมจะให้ three two one เนี่ยตั้งค่า ให้อันนะ พอพอพอๆกันอันนี้ได้อยู่อันนี้ก็ได้เลย นี่อันนี้อันนี้ตั้งค่าดีมาก มั้ง มันอยู่ที่คนเลยนะผมผมชินตั้งค่านี้นะ นี่การควบคุมก็ประมาณนี้นะดูได้นะ ถ้าใครไม่ทันก็ อืม นะสโล ก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกคนมั้ง